สวัสดีทุกท่านครับผมทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุล วันนี้วันพุธที่สาม มกราคมหกเจ็ดนะครับ ตอนนี้ทนายอยู่ณบ้านหลังหนึ่งของทนายที่กรุงเทพ แถวพุทธมณฑลสายสี่นะครับ นี่คือฉากด้านหลัง นะครับเป็นบ้านของทนาย แต่ตอนนี้ได้ให้ญาติผู้ใหญ่อยู่นะครับ ให้ญาติผู้ใหญ่อยู่ วันนี้ทนายอยากจะมาพูดถึง ประเด็นเรื่องที่ทนายเคยพูดว่าจะมาเฉลยว่าใครเนี่ยน่าจะเป็นผู้ต้องสงสัยและเอาน้องชมพู่ไป ซึ่งการวิเคราะห์ของทนายหรือ ทำคลิปของทนายนี่นะครับเป็นการวิเคราะห์และการพูดคุยจาก ที่ทนายได้ข้อมูล จากสื่อต่างๆนะครับได้ที่ได้ได้นำเสนอในช่วงเกิดเหตุ แต่จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับในเรื่องของ ในสำนวนที่ศาลเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวนะครับเพราะข้อเท็จจริงในศาลก็คือข้อเท็จจริงในศาลข้อเท็จจริงนอกศาลก็คือข้อเท็จจริงนอกศาล นะครับเราก็จะ วิเคราะห์กันในเรื่องข้อเท็จจริงที่รับรู้รับทราบ จากสื่อแล้วก็นอกศาลเท่านั้น คือจำได้ไหมครับว่าที่ทนายเคยพูดถึง ชายสองคนและกับมอเตอร์ไซค์เนี่ยวันนี้ทนายก็จะมายืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ในวันนั้นเนี่ยสิบเอ็ดพฤษภาคมหกสามเนี่ย มีผู้ใหญ่สองคนนะครับเป็นผู้หญิงแล้วก็อยู่บริเวณหน้าบ้านตนเองก็เห็นมอไซค์ เห็นมอไซค์ แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่า มีป้าคนหนึ่งเนี่ยเคยพูดไว้ว่า ได้ไปให้การกับตำรวจ แต่ ทำไมเรื่องเนี่ยมันถึงเงียบหายไป ไม่ปรากฏข้อเท็จจริง ออกมาอีกเลย ทนายก็มามามาวิคิดนะครับว่าที่ป้าคนนั้นเนี่ยบอกว่าได้ให้การกับตำรวจเนี่ยน่าจะเป็นการให้การต่อตำรวจฝ่ายสืบสวน ซึ่งตำรวจฝ่ายสืบสวนเนี่ยจะเป็นคนมารวบรวมข้อมูลต่างๆก่อน แล้วได้ข้อมูลแล้วก็จะส่งให้ฝ่ายสอบสวนถ้าเห็นว่าพยานปากไหนเนี่ยสำคัญแล้วก็สามารถอ้างอิงเป็นพยานได้ ฝ่ายสอบสวนก็จะเรียกไปเป็นพยานอันนี้ก็ต้องไปเป็นพยานจริงๆนะครับ เป็นพยานแล้วก็ให้การบอกชื่อพ่อชื่อแม่บอกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเห็นอะไรไม่เห็นอะไรแล้วก็เซ็นชื่ออันนี้เขาเรียกให้การต่อพนักงานสอบสวน แต่การที่ฝ่ายสืบสวนมาสอบถามนะครับแล้วก็จดข้อความไปอันนั้นก็เป็นอีกอีกเคสหนึ่งนะครับเพิ่งฝ่ายสืบสวนนี่เขาอาจจะไประดมหาพยานเป็นร้อยๆคนแล้วคัดได้ประมาณสักยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบคนอะไรก็แล้วแต่ส่งให้ฝ่ายสอบสวน แต่อันนี้การสอบสวนเป็นเรื่องของอำนาจการสอบสวนนะไม่เกี่ยวกับฝ่ายสืบสวนดังนั้น ป้าคนนี้ที่บอกว่าเห็นเหตุการณ์แล้วก็เห็น ว่ามีชายสองคน ขี่มอไซค์ออกไปจากหมู่บ้านแล้วก็พาเด็กผู้หญิงนั่งกลางเนี่ย เมื่อให้การเฉพาะฝ่ายสืบสวนและฝ่ายสืบสวนอาจจะส่งให้ฝ่ายสอบสวนฝ่ายสอบสวนเห็นว่า อาจจะอะไรก็แล้วแต่ก็คงไม่ได้เรียกเข้าไปเท่าที่ทนายคิดนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ท่านจำได้ไหมว่า ทนายเนี่ยเคยไปกกอกสองครั้งครั้งแรกเมื่อประมาณปี หก น่าจะหกปลายปีหกสี่นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยต้นปีประมาณเดือนกรกฎาคมปีหกห้าไงเนี่ยครับ ทนายก็ไปครั้งหนึ่ง ที่ไปจำปาดงแต่ก่อนที่จะไปจำปาดงก็แวะที่กกตูมแล้วก็กกกอก ที่แวะที่กกตูมก็ได้ไปได้ความลับเรื่องหนึ่งที่บอกว่ามีชาวบ้านมาบอกว่ามันมีการ ให้เลือก ให้เลือกนะครับเพราะว่า ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขา เขาอึดอัดเขาอยู่ที่นั่นเขาอยู่ด้วยความยากลำบากมานานเขาต้องการกลับบ้านดังนั้นก็ต้องให้เลือก ซึ่งไอ้คำว่าให้เลือกเนี่ยมันเป็นเรื่องสงสัยมาก มันมีมันมีเหตุผลเลยว่า อะไรที่จะต้องเลือกผู้ต้องหาผู้ต้องหามันต้องต้อง ต้องเป็นผู้กระทำความผิดที่แท้จริงนะครับไม่ใช่ว่าถูกเลือก อันนี้ทนายก็เคยเสนอคลิปเป็นอันนี้ไปแล้ว และในวันนั้นครั้งที่สองที่ทนายไปที่ จำปาดงและแวะที่กกอก ก็ได้เจอได้เจอนะครับได้เจอคนคนหนึ่ง เขาก็มาบอกว่าในวันนั้นน่ะวันที่สิบเอ็ดพฤษภาเนี่ยแม่เขาอยู่ที่ชั้นสอง มองลงมาข้างล่างเนี่ยไปในช่วงแปดโมงฝ่าเนี่ยนะครับ ก็เห็นมอไซค์ มอไซค์ที่ขับออกไปจากหมู่บ้านก็มีชายสองคนแล้วก็ มีเด็กนั่งกลางไปแล้วเขาก็บอกเด็กที่นั่งกลางก็คือแม่เขาจำได้เพราะเขาใกล้ชิดกับ กับน้องชมพู่พอควรเพราะอยู่ใกล้บ้านกับเขามั่นใจว่าเป็นน้องชมพู่ แต่ประเด็นเนี่ย ไม่มีการเขาไม่ได้ยืนยันนะทนายก็ตอนนั้นมันปีหกห้าแล้วสำนวนสำนวนมันก็ดำเนินการไปหมดแล้วรู้สึกฟ้องร้องคดีอะไรไปแล้วเพราะฉะนั้นทนายก็รับฟังไว้ก็เลยไม่ได้มาใส่ใจมาก ก็ไม่ได้ไปถามเถิมอะไรมากมายว่าเดี๋ยวให้กงให้การอะไรต่อพนักงานตำรวจตำรวจอะไรไหม ก็เพียงแต่รับฟังอ๋อมันมีเท่ากับว่า คนนี้เห็นแล้วเขาก็ยืนยันนะครับยืนยันว่าเขามั่นใจว่าเป็นน้องชมพู่ แต่โอเคครับมันก็เรื่องก็เดินมาเดินมาจนมีคำพิพากษาออกมา แล้วก็มี เอฟ ซี ต่างประเทศเนี่ย ได้ติดต่อมาถึงทนายแล้วก็ ส่งคลิปมาให้ทนายฟังนะครับ ซึ่งเป็นการคุย เป็นการคุยของ ตานะครับว่าคุยให้เขาฟังน่ะ ว่าเขาก็ยังยืนยันว่าคนที่เอาหลานเข้าไปก็คือ ชายสองคนนั้น แล้วก็แต่ว่า เขาก็อ้างเหตุถึงเรื่องของมูลมูลเหตุจูงใจเรื่องของอะไรไสยทรงไสยศาสตร์อะไรเงี้ยแล้วก็ความแค้นส่วนตัวแต่อันนี้ทนายก็มาวิเคราะห์แล้วเนี่ยน่าจะเป็นการ รับฟังมา ในเรื่อง ในเรื่องของเหตุจูงใจ แต่เขาก็ไม่เคย โทษนะครับเขา ไม่ไม่ได้โทษเลยลุงเลยนะครับเพราะว่า เพราะว่าเขารู้อ่ะตานี่เขารู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ดังนั้นมีพฤติกรรมที่เราเห็นอยู่เยอะๆเลยนะครับที่ตาแสดงออกในการปกป้องลุง ปัญหาปัญหาที่ทนายอยากมาพูดก็คือว่า พยานเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ย ไม่มีการเจาะประเด็นนี้ไป ไม่มีการเจาะ ถ้าเจาะนะครับเจาะในเวลานู้นเนี่ยนะครับว่าไอ้ชายสองคนนี้คือใคร และเด็กที่นั่งมอไซค์ใช่ชมพู่หรือเปล่าเนี่ย ข้อที่จริงมันอาจจะ ชัดเจนกว่านี้ แต่แต่ไม่มีการเจาะแล้วก็เรื่องนี้ก็ไม่มีการ เสนอข่าว แล้วก็มีการชี้แจงหรืออะไรเกิดขึ้นมาให้มันชัดเจนเป็นเขาเป็นก็ทำให้สังคมเนี่ยเขาติดตามเรื่องนี้เขาสงสัยว่าเออมันแปลกนะ เราเรามาพิจารณาจากสื่อนะครับจากสื่อเราอย่าไปยุ่งในสำนวนนะครับว่า ถ้าในความรู้สึกของ เอฟ ซี ที่ติดตามคดีนี้มาแต่ต้นนะครับตั้งแต่ต้นเลยนะครับซึ่งตอนนี้ที่อยู่ฝ่ายลุงพลเนี่ย ทนาย คุยแล้วเนี่ยเยอะๆเลยครับ ทุกคนก็บอกว่าติดตามเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้น แล้วก็มีความมั่นใจนะครับว่าลุงนั้นไม่ได้กระทำความผิด เพราะดูจากการติดตามแล้วนะครับจากเงื่อนเวลาจากพฤติกรรมเหตุจูงใจ หลายๆอย่างเนี่ย เขาก็ไม่เชื่อ นะครับแต่ว่าเราเขาก็ไม่รู้ว่าสำนวนในการสอบสวนเนี่ยมันมันออกมาอย่างนี้ได้ยังไง ซึ่ง ซึ่งศาลจะรับฟังนะครับสำนวนในในการสำนวนในคดีแค่นั้นเองนอกสำนวนอย่างเราวิพากษ์วิจารณ์กันเนี่ยก็เป็นเรื่องสนุกสนานนะครับ มาทวนเหตุการณ์กันแต่ว่าไม่ไม่ไม่ใช่อ่าไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงในสำนวนได้เพราะฉะนั้นศาลจะพิจารณาข้อเท็จจริงในสำนวนเราจะต้องยอมรับในสำนวนนะครับ ในสำนวนแต่อันเนี้ยมันเป็นโลกของสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น แต่เราไม่ไปก้าวล่วงแล้วเราก็ไม่ไปยุ่งข้องเกี่ยวกับในสำนวนแต่เรา สงสัยว่า ข้อจริงๆพวกนี้ มันมีตำรวจเขานำเข้าไปสู่ในสำนวนไหม ถ้านำเข้าไปสู่ในสำนวนแล้วมีการนำมาเป็นพยานในการสืบ ให้ศาลเห็นไหมว่ามันมีข้อสงสัยอย่างอื่น นี่เราก็ไม่รู้ นะครับไม่รู้จริงๆดังนั้นนี่นะครับ ประเด็นเนี่ยณเวลาเนี่ย ก็เท่ากับ เท่ากับเลยนะครับเท่ากับมีประจักษ์พยานเนี่ยเกือบจะยืนยันได้เลยสองคนก็คือป้าคนหนึ่งที่นั่งอยู่หน้าบ้าน ที่เห็น เด็กซ้อนมอเตอร์ไซค์ออกไปแล้วก็รุ่นราวคราวเดียวกับน้องชมพู่เนี่ยถือว่าก็เป็นประจักษ์พยานนะครับ แล้วส่วนป้าที่อยู่ชั้นสอง ที่มองลงมา แล้วก็มาลูกสาวเข้ามามามา ลูกเขามาเล่าให้ทนายฟังนี่นะครับเมื่อเมื่อทนายไป กกอกครั้งที่สองเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นประจักษ์พยานนี่คือประจักษ์พยานนะเห็นเนี่ยครับ แต่ว่าทำไมมันพยานสองปากเนี่ย ไม่ ไม่มีการเอ่ยถึงหรือไงเนี่ย มันสงสัยเนี่ยสงสัยในการรวบรวมพยานหลักฐาน สงสัยนะครับ ส่วน ส่วนเดี๋ยวทนายจะขออีกนิดนึงนะครับ สำหรับความเห็น ที่เกิดการขัดแย้งกันนี่นะทนายก็อยากจะให้ลดลดลดตรงนี้ไปนะครับเพราะว่า เราต้องยอมรับนะคนที่ติดตามเรื่องนี้อย่างลึกซึ้งเนี่ยมันจะมีกลุ่มที่ เอฟ ซี ของลุงพลเพราะนั้น มันก็จะมีความขัดแย้งกับกลุ่มที่ไม่ได้เป็น เอฟ ซี ของลุงพลที่มาดูจากสื่อแล้วก็มาตามหลังๆนี้นะครับตามบ้างไม่ตามบ้าง แล้วก็เชื่อในคำพิพากษาของศาลและปกติคนไทยเราก็จะเชื่อในคำพิพากษาของศาลนะครับ ดังนั้น มันก็เลยเกิดการแตกแยกในความคิดที่ว่าคนละขั้ว คนละขั้ว ซึ่ง อันนี้ทนายไม่อยากให้ให้มันเป็น เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาอีก นะครับเราแตกแยกในความคิดได้นะครับแต่เราก็ไม่ต้องจำเป็นต้องต้องไปสร้างศัตรูจากความคิดมันไม่มีประโยชน์อะไร ไม่มีประโยชน์เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจเขาว่าเขาอาจจะรู้น้อยสื่อก็เสนอไปตาม ไปตามที่เป็นข่าว นะครับ ส่วนเราก็มั่นใจเพราะว่าเราติดตามเรื่องนี้มาแต่ตั้งแต่เริ่มก็ยังมองภาพออก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีใครผิดใครถูกแล้วครับเพียงแต่ว่าฝั่งไหนจะรู้มากกับรู้น้อยแค่นั้นเอง แล้วก็รู้ในสิ่งที่ คือมันเหมือนหนังอ่ะถ้าเอาฉากสองฉากมาให้เขาดูเนี่ยเขาก็อาจจะเข้าใจผิดแต่ถ้าว่าไปดูกันทั้งเรื่องเนี่ยเขาอาจจะเข้าใจถูกแต่เวลาเท่านั้นเองนะครับ ที่จะพิสูจน์ ที่จะพิสูจน์ แล้วก็หวังว่า คดีเนี่ย ถ้าขึ้นสู่ศาลสูงแล้วเนี่ย มันมีโอกาสนะครับมีโอกาสที่ ในการที่จะต่อสู้คดีได้เยอะ เพราะว่า เนื่องจากมีผู้พิพากษาหัวหน้าศาลกับอธิบดีท่านเห็นแย้งนะครับเห็นแย้ง เห็นแย้งในคำพิพากษาปกติมันก็น้อยมากเลยนะครับที่จะมีความเห็นแย้งแบบนี้นะครับ ท้ายนี้ก็ยังไงก็เรามาลุ้นกันต่อนะครับว่า ศาลสูงเนี่ย ท่านจะพิจารณาคดีแบบไหน แต่สำคัญที่สุดก็คือ การที่จะต้องเขียนอุทธรณ์แล้วก็ ชี้ให้ศาลเห็นอันนี้เป็นประเด็นในการที่จะทำให้ศาล มีโอกาสที่จะ พลิกคดีได้มีโอกาสที่จะพลิกคดีได้นะครับ โอเคครับจากทนายนิทัศน์ประเสริฐนิติคุณขอทุกท่านที่รับชมคลิปนี้มีความสุขความเจริญคิดระหวังสิ่งใดสมความปรารถนาทุกประการครับสวัสดีครับสวัสดีครับ